เอาละครับก็มาสู่รายการ mLOVEscene ของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยยังอยู่กับน้องเบสนะครับและอยู่ที่เดิมเลยครับที่ Dream World นะครับ เมื่อกี้เราเล่นแบบชิวๆไปแล้วนะฮะเครื่องเล่นต่อไปพี่ขอเลือกบ้างให้มันรู้สึกว่าฮารุหันหันษาฮารุฮารุฮารุ
ค่ะ หฤหันหันษาโอเค
นะครับนี่พี่ขอเลือกเลยนี่เลย
Speedy Mouse
ใช่แล้วนะครับ เราไป Speedy Mouse ดีกว่าพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยไป
ไปเลยเฮ้ยเป็น น่ากลัวจังเลย
โอ้ยเสียวเหลือเกินแม่เขาเรื่องหันทันสาเกียครับน้องเบสเป็นไงบ้างนะฮะได้ถ่ายรูปอินสตาแกรมด้วยนี่ถือว่าคนมากดไลค์เยอะเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่มาดรีมเวิลด์ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศไปแบบว่าไปสวนสนุกที่เมืองนอกที่เมืองไทยเราก็มีค่ะครบครันนะคะคือถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยเบสก็อยากจะกลับมาดรีมเวิลด์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอาเหรอ ดีมากเลยตรงนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยใครมาต้องรีบมานะฮะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
วันที่1ถึงวันที่31ในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับมันยกแก๊งฟินยกก๊วนโอ้โห
เอา ยังไงคะ
โปรแบบนี้ครับเด็กจูงมือกันมาครับมา6จ่ายแค่5คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเอกนะฮะถ้าเราเป็นเพื่อนที่ไม่มีตังค์ยังไงแล้วก็ไปเกาะเพื่อนกินนะฮะหรือว่าหันหารกันก็ได้คุ้ม
หารกันหารกัน
นะครับสนใจรายละเอียดนะครับเข้าไปดูได้ที่นี่เลยครับ
www.dreamworld.co.th ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเอาละวันนี้นะครับอยากให้น้องเบสฝากผลงานคุณผู้ชมนะครับว่าติดตามน้องเบสได้ทางไหนมั่ง
ได้ค่ะของเบสนะคะก็กำลังจะมีละครนะคะเรื่องเรือนริษยาแล้วก็เรื่องคิวบิกไงฝากติดตามด้วยนะคะสองเรื่องนี้นะคะจะเป็นการพลิก
ครับ
character ที่แตกต่างกัน
อีกแล้วเหรอ
ใช่เรื่องเรือนริษยาเนี่ยจะเป็นแบบร้ายตลก ร้ายติงตองอ่ะติงตองอ่ะ
ร้ายตลกด้วยเหรอ
<laughs> ร้ายโวยวายอะไรเงี้ยค่ะส่วนคิวบิกจะเป็นสาวเรียบร้อยอ่อนหวานแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์ผู้มั่นคงในความรัก
แล้วอีกต่อไป
ต่างกระริบโลกเลยแล้วถ่ายพร้อมกันด้วยนะ
ไปอันนี้คือ แล้วหนูพาแก
จัน ทร์อังคารพุธถ่ายเป็นคนแบบว่าร้ายใช่แล้วพอพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ่ายเป็นคนดี
คนร้าย โอ้โหเป็นได้หลายแบบจริง
ต้องแบ่งแบบแบ่งซีกให้ได้
นะฮะติดตามได้เลยนะฮะละครของน้องนะครับแล้วก็ผลงานอื่นด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยน้องเบสที่มารายการกับเรานะครับเรามีนี่ฮะนี่เลยใช้ทุกวันรับรองเล่น
ค่ะ
character อะไรก็ดูดีไปหมดนะครับนี่นะครับขอบคุณพี่โกโอเคห่วงใยทุกความใสใส่ใจทุกอนูเซลล์นะครับสนับสนุนรายการของเรานะครับให้ยกกระเช้าเลยนะฮะขอบคุณสถานที่ดีด้วยนะครับที่นี่มานะฮะที่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Dream World นะครับ โอ้โห เรียกว่าสนุกกันสุดๆนะวันหลังเรามากันอีกนะครับ มาพบกับพวกเรานะครับที่ช่อง M Channel นะครับ ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยกให้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมครับ เหมือนเปียบกาฟิลแต่ไม่เหมือนผมเลยนะ
อ้วนเหมือนกันกินเก่งเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> จะชอบเรื่อง The Others ค่ะเคยดูไหมเรื่องเนี้ยเก่ามากแล้ว
The Arthur อ๋อ The Arthur ที่เป็นกษัตริย์ใช่ไหมแล้ว
ไม่ใช
ไม่ใช่เรื่อง King Arthur
่ ไม่ใช่ The Others คืออย่างนี้เขาบอกว่าถ้าใครที่เล่นตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยจะมีความเป็นสาวอยากเป็นสาวเร็วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าเล่นตุ๊กตาบรายคือมีความเป็นแบบความเป็นแม่คือความที่บอกว่าเหมือนอยากมีเลี้ยงเด็กมันบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยได้
The Arthur พี่เล่นสองอย่างเลยดีกว่า
โอ้
<laughs> พี่อยากเป็นสาวอยากเป็นแม่ด้วยนะครับ
ย อุ้ยใช่เหรอ
ดีเลยตรงนี้แล้วกลับมา
เอา5 4 3 2
แล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่นะครับทั้งที่นี่